วัดพร้าวนั้นอยู่ที่ตำบลโพพยา อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนฝั่งตะวันตก ตรงที่บริเวณที่เป็นคุ้งน้ำ ตามประวัติที่ทางวัดรวบรวมไว้ ระบุว่าวัดพร้าวนี้สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่สิบ วัดพร้าวได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เป็นวัดที่มีความเก่าแก่ แล้วก็มีความโดดเด่น ต่อมาเมื่อมีการสร้างเขื่อนบังคับน้ำเสร็จในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด แม่น้ำท่าจีนจึงไหลตรง ผ่านด้านทางทางทิศตะวันตกของวัดอีกทางหนึ่ง ก็ทำให้พื้นวัดพร้าวนั้นมีลักษณะ เป็นเกาะนับตั้งแต่นั้นมา วัดพร้าวก็ยังชื่อว่าวัดพร้าว วัดพร้าวนั้นมีที่มาที่ไม่ค่อยชัดเจน มีสองข้อสันนิษฐาน ข้อแรกเชื่อว่าเดิมชื่อวัดโพพระ ถือตามชื่อที่หมู่บ้านที่ปรากฏในแผนที่พระราชสำนักสยาม สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดแก้วพร้าว ส่วนอีกข้อหนึ่งสันนิษฐานว่าวัดวรจันทร์กับวัดพร้าวเนี่ยสร้างขึ้นพร้อมกัน โดยชาวลาวที่ถูกอพยพมาจากเวียงจันทร์สร้างวัดขึ้นคนละฝั่งแม่น้ำท่าจีน วัดหนึ่งให้ชื่อวัดจันทร์ วัดหนึ่งให้ชื่อว่าวัดพร้าว โดยนำชื่อเวียงจันทร์ และเวียงพาน เวียงพานก็คือหมายถึงเวียงพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ซึ่งอยู่คนละฝั่งแม่น้ำโขงมาเป็นชื่อวัด อยู่ต่อมา วัดนี้ ก็เป็นโบราณสถานสำคัญของวัดพร้าว ได้แก่พระอุโบสถสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ใบเสมาคู่โดยรอบ เป็นพระอุโบสถที่มีใบเสมาหินทราย สมัยอยุธยา ราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มณฑปประดิษฐานจุฬามณีเจดีย์ และรอยพระพุทธบาทมีจำนวนสองหลัง มณฑปหลังเล็กสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ ร้อยสี่สิบแปด มณฑปหลังใหม่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ได้มีหอไตรกลางน้ำ ปัจจุบันวัดพร้าว มีสถานะเป็นโบราณสถานที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนโดยกรมศิลปากร ได้ประกาศราชกิจจานุเบกษา เล่มที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองตอนพิเศษ เก้าสิบแปด ง หน้าหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยกำหนดพื้นที่โบราณสถาน มีจำนวน ประมาณ สี่ไร่ สิบเก้า ตารางวา จากสำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรี ก็เป็นวัดที่มีความเก่าแก่วัดหนึ่งของสุพรรณ สร้างปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็นับว่าเป็น วัดเก่าโบราณที่น่ากราบน่าไหว้และก็มีความสวยงาม คณะอุบาสิกาของวัดป่าเลไลย ก็ได้ไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรม มีสถานที่ร่มรื่นมีที่ให้อาหารปลา มีค้างคาวแม่ไก่จำนวนมาก ฉะนั้นเชิญสาธุชนที่มีโอกาสผ่านไปที่โพพยา ก็จะได้ไปไหว้พระถึงสองวัดคือวัดพร้าวและวัดวรจันทร์ เราก็ต้องรู้จักใช้เทคนิค ต่างๆที่สามารถที่จะนำมาใช้ได้ ซึ่งเทคนิคต่างๆนั้นก็ นั้นจริงแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าเรารู้จักนำมาปรับใช้ นำมาทำให้เกิดประโยชน์ แก่ตนเองและก็ส่วนรวมนั่นเอง ฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักวิธีการ ที่จะได้นำมาใช้